ดีครับอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน หรือจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟเอช แบบรายเดือนกันเลยนะครับ วิธีการจ่ายค่าโทรศัพท์แบบรายเดือนจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตยังไง นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการทำขั้นตอนแรกนะ ให้เราเปิดแอป K plus ขึ้นมา เปิดแอปกสิกรขึ้นมาเลย นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปที่ธุรกรรมนะครับ มันจะมีคำว่าธุรกรรมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเลยนะครับ นี่มันจะมีคำว่าธุรกรรมเห็นไหมครับ กดเข้าไปที่ธุรกรรมนะครับ กดเข้าไปเลยพอมาเสร็จเนี่ยมันเจอยอดเงินของเรานะครับ อันนี้เป็นยอดเงินในบัญชีเรานะ อ่ะพอมาเสร็จเนี่ยให้เรากดเข้าไปที่จ่ายบิลนะครับ กดเข้าไปที่จ่ายบิลเลยนะครับ พอมาเสร็จเนี่ยมันจะเจออันนี้เลยนะครับ มันจะเจอจากบัญชีเราที่ที่เรามีเงินอยู่เนี่ยนะครับ อ่า จะจ่ายไปที่ ทรูมูฟเอช แบบรายเดือนนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมให้ให้ย้อนดูเนาะ นี่บริการยอดนิยมนะครับ บริการยอดนิยมเพราะทำไมมันดูแปลกๆเนาะ อ่ะ เนี่ยมันจะมีจ่ายค่าบัตรกสิกร เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะครับ True Move นะครับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move เนี่ย นะครับ ให้เราเลือกอันนี้เลยนะครับ เราจะจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนของ True Move กันนะครับ อ่ะ พอมาเสร็จเนี่ย เขาจะออกบอกว่าจากบัญชีเราเนี่ยโอนไปยัง เอ่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์รายเดือนของ ทรูมูฟเอช เนี่ยนะครับ จะขึ้นจำนวนเงินมาเท่าไหร่ อย่างเช่นขั้นอย่างเช่น หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเราก็ชำระ หนึ่งร้อย บาท เรากดต่อไปแค่นี้เองก็เราก็สามารถชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ให้เรากดต่อไปเลยนะครับ วิธีการจ่ายนะครับ อ่า พอมาเสร็จเนี่ยเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลให้เรากดยืนยันนะครับ เราก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ แค่นี้มันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน มันก็จะประมาณนี้กันเลยใช่ไหมอ่าไม่มีอะไรยากเนาะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปจนจบคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมกันเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ